สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม จี ที Gamer วันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มีของเพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกัน ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าก็เพราะผมมีธุระนะครับ โอเค เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คือ shulker นะครับ ก็มีเยอะหลายสีเหมือนกันแต่ผมเอามาให้ดูเท่านี้นะครับ มันก็มีความสามารถพิเศษของมันคือ สามารถเก็บของได้นะครับเนี่ยนะครับก็เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนี่ยเอามาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในคฤหาสน์ผีสิงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับดูครับนะครับเนี่ยนะครับถือดาบด้วยครับ สามารถทะลุบล็อกได้นะครับ มันอยู่ในคฤหาสน์ผีสิงครับตัวนี้ ก็บล็อกต่างๆนะครับ ดูตรงนี้ครับแปลกตานี่ก็คือหัวของ creeper รูปหน้า creeper ครับดูดีๆ ชัดๆนะครับ ก็มีลายสีเหมือนกันรูปต่างๆมากมาย อันนี้ก็คือเตียงนอนหลากสีนะครับนะครับ ดูครับ แต่เขาบอกว่ามีมีลามะใช่ไหม แต่ผมว่าไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะหาดูครับ อันนี้ก็คือ ตัวเอนดูตัวอะไรวะเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ สีม่วงๆเนี่ยสามารถวัดได้ โอเคนะครับ ถ้าอยากได้ลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย